ในที่สุดนะครับสามคะแนนแรกในยุคของเอ็นโซ มาเรสกาณเวทีพรีเมียร์ลีกก็มาถึงแล้วนะครับแถมมาได้อย่างยิ่งใหญ่มาได้อย่างสวยงามเกินกว่าที่คาดด้วยหลังเกมสัปดาห์ที่สองของพรีเมียร์ลีกของเชลซีมีอะไรให้น่าประทับใจกันบ้างไปเหลากันเลยครับใน อี พี นี้ครับ
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Pansit Talk นะครับเช่นเคยครับอยู่กับผมนะครับพรรษิษฐ์ วิชญคุปต์นะครับทาง Tocktum Pansit Channel นะฮะก็ใครมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับจะได้เจอกันนานๆเจอกันบ่อยๆอัปเดตหลายๆเรื่องราวนะครับช่วงนี้เนี่ยแหมกำลังตื่นเต้นกำลังสนุกเลยนะครับทำหลายคอนเทนต์เลยทีเดียวยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ In Case You Missed It นะครับยังไม่ได้ดูก็รีบเข้าไปดูกันซะนะครับ ขายของกันแต่พองามนะครับมามาถึงตรงนี้ก็จะมาคุยกันในประเด็นที่น่าชื่นใจเหลือเกินนะครับกับชัยชนะนัดแรกในเวทีพรีเมียร์ลีกของเอ็นโซ มาเรสกานะครับกับการลงสนามเพียงนัดที่สองและที่สำคัญมาจากเกมเยือนซะด้วยนะครับกับเกมที่ไล่ถล่มเอาชนะทางด้านของ วูล์ฟแฮมป์ตัน วันเดอเรอร์สไปได้นะครับหกประตูต่อสอง ก่อนลงสนามเนี่ยรับสภาพเลยนะครับยอมรับเลยว่าจริงๆก็คาดหวังไว้นะว่าน่าจะถึงกับชนะได้แต่ก็ไม่คิดว่าจะถล่มทลายขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของคนที่ทำแฮตทริกอย่างน้องโนนี่ด้วยนะฮะในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะพูดถึงข้อดีข้อเสียก็คงมีหลายต่อหลายอย่างทีเดียวนะครับในครึ่งแรกข้อดีจริงๆมันก็มีเหมือนกันนะนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยน่ามองนักอย่างเกมรับอยู่อย่างน้อยๆนะครับชื่อของ Nicolas Jackson ก็กลับมาอยู่บน scoreboard ได้อย่างรวดเร็วนะครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าความที่เขาอาจจะเสียความมั่นใจไปในเกมแรกกับแมนซิตี้เนี่ยมันจะทำให้เขาฟอร์มแผ่วไปอีกหรือไม่ก็ทำประตูได้อย่างรวดเร็วนะครับจากลูกนิ่งก่อนแล้วก็ตามมาด้วยการออกบอลให้กับทางด้านของน้องโคพาเมอร์ซึ่งถือว่ายิงโคตรดีเลยนะครับเป็นการประสานงานกันเพียงแค่สามบอลเท่านั้นเองนะครับจากผู้รักษาประตูไปที่แจ็คสันแล้วก็จบที่โคพาเมอร์เป็นสองประตูที่เกิดขึ้นของเชลซีถือว่าเป็นลูกที่น่าประทับใจในแผนการเล่นนะครับเกมโต้กลับถือว่าคมกริบแบบน่าชื่นชมขอปรบมือให้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของครึ่งแรกก็มีหลายจุดเหมือนกันที่น่าเขกกะโหลกที่น่าปวดหัวมากๆนะครับในรายการที่ผมเพิ่งลงเสียงเสร็จไปนะครับปกติผมจะอัดคลิปนี้เนี่ยวันอังคารนะครับก็จะมีรายการชื่อ Generation เอ็กซ์ จี ฝากไปดูกันด้วยนะครับทาง TrueVision เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ดีมากๆนะครับเอานักฟุตบอลเก่าที่เรียนโค้ชมานะครับหลายๆคนเนี่ยมาวิเคราะห์กันในเกมสุดสัปดาห์ว่าเรื่องไหนน่าพูดถึงบ้างในเกมนั้นเนี่ยก็มีจุดหนึ่งนะครับที่เขาตำหนิติติงแม้ว่าเชลซีจะชนะสวยๆ หกสอง กับสองประตูที่เสียไปนะครับโดยเฉพาะลูกแรกเป็นจุดที่ชี้ชัดมากๆนะครับว่าเชลซียังคงมีจุดอ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะเรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่พิธีกรอย่างแมตต์ฮอลแลนด์แล้วก็ทางด้านของเกลนเมเร่พูดเอาไว้นั่นก็คือว่า Inexperience ครับในเรื่องของประสบการณ์ที่น้อยเหลือเกินนะครับไม่มีผู้นำไม่มีคนที่คอยบงการเกมให้มันอยู่อย่างคงที่ให้มันอยู่อย่างสม่ำเสมอได้นะครับจากประตูแรกที่เสียไปเนี่ยเขาให้เห็นเลยนะครับว่าช่องว่างระหว่างแนวรุกนะครับกับแนวรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวมิดฟิลด์เองหรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่เปิดขึ้นเนี่ยมันมากเหลือเกินครับการที่มีพื้นที่เยอะๆแบบนี้มันส่งผลอะไรมันส่งผลทำให้เกมโต้กลับของคู่แข่งเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับใครที่ยังไม่เห็นประตูที่วูฟได้เนี่ยไปดูเลยนะครับว่าเกมนี้ไม่มีใครตัดได้เลยแล้วกว่าจะรู้ตัวกว่าจะเบรกได้เนี่ยมันก็ช้าเกินไปแล้วนะครับจนนำมาซึ่งการโต้กลับแล้วก็เป็นประตูแรกที่ดีของวูฟซะด้วยนะครับหลังจากนั้นในครึ่งแรกก็มีอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับที่มันมาจากจุดคล้ายๆเดิมนั่นก็คือการรักษาเอ่อ space ไม่ดีนะครับแล้วก็หลายต่อหลายครั้งมีตัวผู้เล่นในเกมรับเยอะซะด้วยครับเชลซีแต่ก็ใช้คำว่า reorganize หรือว่าการจัดระเบียบตัวผู้เล่นยืนตำแหน่งกันได้ถูกต้องตรงนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าในรายการเขามองว่ามันเป็นเรื่องอะไรเขามองว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับเขามองว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์เพราะว่าในหลายๆ ครั้งโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยเกมของเอ็นโซ มาเรสกาก็ออกแบบมาดีวางแผนมาดีทำให้นักเตะเนี่ยนะครับสามารถเล่นเข้ากันได้แล้วก็พอมีสมาธิมากขึ้นประกอบกับประตูที่เพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้ปัญหาตรงนั้นหมดไปดังนั้นไอ้เรื่องตรงนี้ครับคงต้องใช้เวลาให้นักเตะอายุน้อยเหล่านี้ได้เล่นด้วยกันให้มีความมั่นใจต่อเนื่องแล้วเขาเชื่อว่ามันจะดีขึ้นนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยขอใช้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับนั่นก็คือจุดที่ผมมองว่ายังไม่ลงตัวตำแหน่งของมิไฮโลมูดริกนะครับโลกโซเชียลก็ดูจะไม่ค่อยรักเขาเท่าไหร่นะครับแม้ว่าเกมนี้เชลซีจะชนะ หกสอง ก็ตามแต่หลายคนบอกว่าชนะเพราะว่าเปลี่ยนเอามูดริกออกไปยังเป็นตำแหน่งที่ทางด้านของเอ็นโซ มาเรสกาเนี่ย ยังปรับไม่ได้ยังแก้ไม่ได้ก่อนลงสนามนะครับหลังจากเกมที่พบกับเซอร์เวตเนี่ยหลังเกมเซอร์เวตแล้วก็ก่อนลงสนามเกมนี้เนี่ยมาเรสกาพูดถึงมูดริกเอาไว้น่าสนใจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจที่ดีด้วยโดยมาเรสกาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยมูดริกเป็นนักเตะคุณภาพสูงนะครับเป็นนักเตะที่ทำงานหนักมากน่าจะหนักเป็นลำดับต้นๆเลยครับของทีมเชลซีในสนามซ้อมเขาชอบในความพยายามเขาชอบในเรื่องของศักยภาพที่มีอยู่ของเด็กคนนี้และอยากใช้โอกาสอยากจะให้เล่นได้แต่สิ่งที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือให้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับคืออะไรสิ่งที่ต้องช่วยเหลือให้ได้นะครับสำหรับมูดริกไม่ใช่เรื่องของการเพิ่มทักษะหรือว่าสภาพร่างกายอีกต่อไปแล้วครับเป็นเรื่องของการช่วยสร้างความมั่นใจ ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจของมูดริกต้องทำให้ได้ครับ และถ้าเกิดทำได้จะได้ปีกที่เขาต้องการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน และจะเป็นจุดที่ลงตัวมากๆ จะทำให้เกมรุกดูมีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็จริงครับ ต้องแก้ให้ได้ด้วยแหละ เพราะว่าการมีมูดริกอยู่ในสนามสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือว่าเกมไม่ค่อยเดินนะครับสำหรับเชลซี อาจจะมีเลี้ยงบอลติดบ้าง ออกบอลยากบ้าง ครองบอลนานบ้างยังเล่นเป็นทีมไม่ลงตัวเท่าไหร่ นั่นคือ สอง จุดใหญ่ๆนะครับที่เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับว่าเชลซียังมีปัญหาจะต้องปรับจะต้องแก้ แต่หลังจากนาทีนี้เป็นต้นไป นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเชลซีหลังผ่านเกมถล่มวูฟครับ เริ่มต้นกันที่ fun fact กันก่อนเลยนะครับกับเรื่องราวของแฮตทริกฮีโร่ของเราคนนี้นะครับใช่ครับว่าหลายต่อหลายคนก็รอดูอยู่ว่าเขาจะได้รับโอกาสไหมหลังจากไปทำท่ากวนประสาทแบบเสียวไส้นะฮะใช่ครับน้องโนนี่มาดูเอเก้นะครับมาเล่นในครึ่งแรกก็ดูไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่แต่มีความดุเดือดมีความดุดันตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยนะครับกับชื่อของมาดูเอเก้แล้วก็วิธีการเล่นแฮตทริกนี้นะครับที่เขาทำได้ถือว่าเป็นแฮตทริกแรกในอาชีพทำเอาไว้เนี่ยนาทีที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบแปด แล้วก็ หกสิบสาม เบ็ดเสร็จตั้งแต่ลูกแรกจนลูกสุดท้ายปิดเกมเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาไปทั้งสิ้นสิบสี่ นาทีครับ สิบสี่ นาทีถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเร็ว เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ที่เร็วที่สุดนะครับ เป็นลำดับที่ สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเร็วที่สุดเทียบกันได้ไหม ต้องบอกว่ามาดูเอเก้ยังไม่ติดฝุ่นเลยนะครับเพราะว่าแฮตทริกที่เร็วที่สุดเนี่ยนะครับของประวัติศาสตร์ football อังกฤษเนี่ยมันใช้เวลาน้อยมากครับคุณผู้ชมครับ หนึ่ง นาทีกับ ห้าสิบหก วินาทีเท่านั้นเองนะครับบางที่อาจจะเป็น ห้าสิบเจ็ด วินาทีนะแต่ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เร็วที่สุดเลยนะครับคนคนนั้นที่ทำได้ก็คือซาดิโอมาเน่ในสีเสื้อของเซาท์แฮมป์ตันทำใส่แอสตันวิลล่านะครับย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ต่อ สองพันสิบห้า นั่นเองครับที่สำคัญนะครับแฮตทริกนี้เนี่ยส่งให้มาดูเอเก้กลายเป็นผู้เล่นของเชลซีรายที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับที่ทำแฮตทริกได้ในเวทีพรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากจำนวนครั้งทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากผู้เล่นเชลซีเนี่ยก็ถือว่าใช้คนได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเชลซีทำแฮตทริกในเวทีพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับก็คิดดูแล้วกันว่า สามสิบเอ็ด ครั้งใช้ไป ยี่สิบสาม คนนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ เออก็กระจายกันยิงดีนะ <laughs> ที่สำคัญนะครับที่น่าปรบมือให้นอกจากจะเป็นเรื่องของการทำแฮตทริกสำหรับโนนี่มาดูเอเก้แล้วคนที่จ่ายให้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของหายากที่คนที่ปั้นให้เพื่อนเป็นแฮตทริกเนี่ยนะครับเป็นคนคนเดียวกันครับเรียกได้ว่าสามลูกของมาดูเอเก้มาจากการจ่ายของนักเตะคนเดียวนั่นก็คือ โค พาลเมอร์ครับ
Again, Palmer, will it be a hat-trick of a will it be a hat-trick from Madueke?
มันหายากแน่นอนนะครับพรีเมียร์ลีกมาตั้ง สองสาม ทศวรรษแล้ว แต่ว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า ในประวัติศาสตร์เท่านั้นเองนะครับสองครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ โดยคนแรกที่ทำได้ก็คือไมค์นีเวลนะครับ หรือว่าตอนนี้คงเรียกกันเป็นไมค์นิวนะ ปั้นให้กับอลันเชียเลอร์ทำได้นะครับ ตอนนั้นทั้งคู่อยู่กับแบล็คเบิร์นโรเวอร์สทำใส่โคเวนทรีซิตี้ครับครั้งที่สองเกิดขึ้นในปีเดียวกันนะครับ ตอนนั้นสแตนคอลลิมอร์ครับ ปั้นให้กับร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ ยิงใส่อาร์เซนอลครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเว้นมาอีก แปด ปีด้วยกันนะครับ เทอรี่องรีนะครับ ปั้นให้กับเฟรดดี้ยุงเบิร์กครับ ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยยิงใส่ซันเดอร์แลนด์นะครับ แล้วก็เอาชนะไปได้ ก็เรียกว่า สาม ลูกปั้นให้ยุงเบิร์กเป็นแฮตทริกเหมือนกันครับ ขณะที่ครั้งล่าสุดนะครับ ยังคงติดตามกันอยู่แน่นอนครับ การประสานงานกันระหว่างแฮร์รี่เคนกับซองฮึงมินนะครับ ทำให้สเปอร์ยิงใส่เซาท์แฮมป์ตันได้ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ นะครับ โคพาลเมอร์กับมาดูเอเก้ก็เป็นคู่ที่ห้าแล้วครับที่ทำได้ที่สำคัญนะเกมนี้เนี่ยโคพาลเมอร์เนี่ยนะครับมาทำประตูได้ด้วย ซึ่งถือว่าจากการที่เขาย้ายมาอยู่กับเชลซีจากฤดูกาลที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ โคพาลเมอร์ยิงให้เชลซีขึ้นนำคู่แข่งเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ถือว่ามากที่สุดในบรรดาผู้เล่นพรีเมียร์ลีกนับในช่วงเวลาเดียวกันเลยล่ะครับ ถามว่าชัยชนะ หก ประตูต่อ สอง เรื่องไหนที่ดูเป็นเรื่องที่ดี เรื่องไหนที่ดูเป็นเรื่องน่าประทับใจกันบ้างนะครับ ข้อเสียเราว่ากันไปแล้ว ดังนั้นข้อดีปิดท้ายรายการกันดีกว่า จุดที่ผมชื่นชอบมากๆ จุดที่ผมรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างแรกเลยครับ ถ้าเกิดมองในภาพรวมกว้างๆเนี่ยเชลซีของเอนโซ มาเรสกาโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนเอาทางด้านของมูดริกออกไปแล้วเอาเนโต้ลงมา มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่น ถือว่าเล่นบอลน้อยจังหวะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเกมกันอย่างรวดเร็ว ประกอบกับได้ประตูที่สามนะครับ หรือว่าประตูแรกที่เกิดขึ้นในครึ่งหลังอย่างรวดเร็วด้วย เชลซีของมาเรสกาเป็นทีมที่เล่นบริหารจัดการกับพื้นที่เปิดว่างได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่าวูฟยิ่งดันขึ้นมาเท่าไหร่ เชลซียิ่งสวนและสวนได้อย่างแม่นยำ แถมมีวิธีการเล่นที่น่าปรบมือให้ในแผนกองกลางนะครับ โดยเฉพาะในกองกลางคู่เกมรับนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปครับจากลาเวียที่ดูโดดเด่นที่สุดในเกมกับแมนซิตี้ พวกเขาใช้คู่เดิมนะครับ ก็คือเอนโซกับไคเซโด อย่างที่บอกไปใน อี พี ก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าคู่นี้มาจับคู่กันก็จะเล่นได้เช่นเคยนะครับ กลางรับถือว่าทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลัง เราเห็นเลยครับ การบีบคู่ของไคเซโดกับเอนโซทำได้ดีมากๆ ไคเซโดเป็นตัวหลักในการตัดเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกคู่แข่งหรือว่าฉกฉวยโอกาส steal บอล ขณะที่เอนโซ มีจุดที่เขาพยายามทำมาตั้งแต่ในเกม pre-season แล้ว แล้วก็มาออกดอกออกผลที่สุดในเกมเกมนี้เนี่ยนะครับ นั่นก็คือการออกบอลครับ จากตรงกลางนะครับ ใช้จังหวะน้อยๆ แล้วไปถึงหน้าปากประตู หรือว่าจะสวิชออกซ้ายออกขวาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เกมนี้เห็นจะจากคาตาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แอบคิดอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าทั้งสองคนมีจุดอ่อนที่คล้ายๆกันมาจากปีที่แล้ว นั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ ยิ่งเจ้าลาเวียชิงเจ็บไปก่อนด้วยเนี่ย ยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับ ยังไงก็ขอให้อยู่นะ อย่างน้อย สองคนขอให้มันมีลงได้ทุกเกมทุกเกมไป เออ มีมิดฟิลด์ดีๆแบบนี้ อายุน้อยๆแบบนี้ เอ็งอย่าเจ็บบ่อย เฮียไม่ชอบ เฮียเป็นห่วง ที่ถือว่าโชคดีมากๆเนี่ยเพราะว่าแบ็กซ้ายขวาของเชลซีสามารถยืนเป็นเซนเตอร์ได้ และสามารถหุบเข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ได้นะครับ เวลาบิวอัพเกมขึ้นไป เหมือนที่เอนโซ มาเรสกาเขาพูดไว้ครับ แท็กติกของเขาเนี่ยเวลาบิวอัพเกมเนี่ยเขาชอบที่จะยืน สาม แล้วก็ เจ็ด นะครับ <laughs> เขาชอบที่จะเล่นเป็นหลัง สาม คนเวลาบิวอัพเกมนะครับ แล้วก็เอาแบ็กเนี่ยไปยืนตรงกลางคนหนึ่ง แล้วก็ข้างบนก็ดันขึ้นไปอีก ห้า คน แต่ว่าเวลาเขาเรียกกันเขาจะเรียกเป็น สาม เจ็ด นะครับ หรือว่าเอาให้ชัดก็คือ สาม สอง ห้า ทั้งกุสโตแล้วก็ทางด้านคูคูเรยาสามารถวนไปเล่นเป็น สาม เซนเตอร์ได้ และเป็นตัวที่เข้าไปเล่นเป็น invert คอยออกบอลตรงนั้นได้ โดยเฉพาะมาโลกุสโตเนี่ยได้รับคำชมจากเอนโซ มาเรสกานะครับว่าเขาชื่นชอบเด็กคนนี้นะครับ แม้ว่าจะมีในเรื่องของการเล่นที่อาจจะผิดพลาดอยู่บ้างตามอายุ แต่ในจังหวะที่ตัดเกมได้ และจังหวะที่ไล่บอลจังหวะที่ขึ้นไปเล่นเกมรุกริมเส้นได้เนี่ยเขาชอบที่สามารถจะเปิดบอลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ชอบในความขยัน ส่วนคูคูเรย่าเขายกขึ้นไปเหมือนเป็นอีกหนึ่งขั้นเหมือนจะเหลื่อมๆหน่อยแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่ไปเล่นมากับทีมชาติ ด้วยอายุที่ประสบการณ์ก็เยอะกว่า ถือว่าทางด้านคูคูเรย่าเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของเกมรับ นั่นคือคำชมที่มาเรสกามีให้กับสองแบ็ค คู่นี้นะครับ เอาใหม่สาม สอง หนึ่งนั่นคือคำชมที่มาเรสกามีให้กับสองฟูลแบ็กคู่นี้นะครับ ซึ่งก็ทำได้อย่างน่าประทับใจ แบบนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ารีซ เจมส์เองเนี่ยจะกลับมาแล้วเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านไปสักเดือน สอง เดือนแล้วรีซ เจมส์มีข่าวถูกย้าย เพราะว่ายังไม่หายเจ็บกลับมา ผมก็ชักจะไม่แปลกใจแล้วนะครับ เพราะว่าระบบต่างๆเนี่ยเอาจริงๆนะพวกเด็กเชลซีเก่าๆไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าความซับซ้อนเริ่มมีมาเรื่อยๆ ดังนั้นต้องพัฒนาตัวเองนะจ๊ะ ส่วนจุดสุดท้ายนะครับที่ดูแล้วน่าชื่นใจที่สุดเลยก็คือการจัดวางของโค พาลเมอร์ครับ เกมนี้ชัดเจนครับ เอนโซ มาเรสกาให้เขาเล่นในตำแหน่ง Playmaker นะครับ เหมือนกับที่ อี พี ก่อนครับ ก็ลองถามไปว่าคุณจะใช้เขาไหมกับตำแหน่ง Playmaker แท้ๆ ดึงเอนโซลงไปได้แล้วครับ ให้เขามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแท้ๆเลย อยู่ด้านบนตรงนั้น อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีปีกทั้งสองข้าง เกมนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าโค พาลเมอร์น่าจะเติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน จากปีก่อนหน้านี้เขาเป็น playmaker ใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่าเป็น playmaker ที่เริ่มจากริมเส้นเป็น outside to inside นะครับ แล้วก็มาครั้งนี้เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าเขาสามารถเป็นผู้เล่นตัวตรงกลางได้ แล้วก็ใช้ประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ให้กับทางด้านเพื่อนๆที่อยู่ริมเส้น ไม่ว่าจะเป็นเนโต้หรือว่ามาดูเอเก้ในครึ่งหลังเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสร้างเกมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ การเล่นอย่างรู้จังหวะ การที่เป็นตัวเพชฌฆาตปิดเกมเองได้ การจ่ายบอลในจังหวะ killer pass ซึ่งทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ เอาแค่ว่าจ่าย สาม ลูกแล้วมาดูเอเก้ยิงเข้า สาม ลูกอะ่ะ ตรงนั้นก็ถือว่าพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าการเล่นที่มันถูกต้องเนี่ยมันลักษณะแบบนี้แหละครับ สุดท้ายเลยนะครับที่ต้องขอชมมากๆเลยในเกมนี้เชลซีมีจุดที่เยี่ยมที่สุดเลยที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือว่าการเล่นที่เป็นทีมครับ การเล่นที่ช่วยเหลือกันอย่างดีช่วยภาษาร่างกายที่ดีไม่มีใครงองแงใครเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าบอลชนะเยอะ การที่สอดประสานกันมาแล้วช่วยกันเล่นได้อย่างลงตัว มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผลลัพธ์ เรามีสำรองที่ดีนะครับ ที่ลงมาสามารถเปลี่ยนเกมได้ทั้งเนโต้แล้วก็ Joao Felix ซึ่งก็ต้องยินดีต้อนรับเขาเลยนะครับ กลับมาทำประตูได้แล้วด้วย ก็ถือว่าเล่นเพื่อทีมได้ดีเล่นได้อย่างเข้าระบบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะมีกิ๊กกิ๊กกักกักกันบ้าง ก็ให้เวลาปรับตัวกันไป ดังนั้นเกมที่ชนะ วูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์ส เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่านี่คือ team point ครับ เป็นแต้มที่มาจากการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง ประตูที่ได้โดยเฉพาะลูกของ Joao Felix เนี่ยนะครับถือว่าได้รับคำชมกันมาก ประตูที่ได้ปิดเกมจาก Joao Felix ลูกนี้ได้รับคำชมกันมาก เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่านี่คือ team goal อย่างแท้จริงเลยครับ การเล่นที่มาจากเกมรับตัดบอลได้ แล้วก็ต่อบอลกันอย่างแม่นยำ ไม่ซ้อมไม่ได้นะครับ ดังนั้นเกมนี้เล่นแล้วสบายใจ เล่นแล้วถูกใจ เล่นแล้วก็อยากเชียร์ ดังนั้นใครที่เป็นแฟนเชลซี มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ เชียร์เชลซีแล้วก็ส่งใจเชียร์ต๊อกตั้มด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาให้ดูกันได้เยอะๆ บ่อยๆ เลยนะครับ จะได้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้ามาด้วยนะ ใครสนใจก็ลงได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ว อี พี ต่อไปเราจะไปเจาะกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากหลังเกมแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องราวสนุกๆกับเชลซีณปัจจุบันอ้อหรือจะพาย้อนอดีตไปด้วยก็ได้นะครับ ติดตามกันนะครับ แล้วยังไงมาคุยกันต่อใน อี พี ต่อไปครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดี